กูขวัญเย่กูขวัญเย่ร่าง
เฮ้ย
กูขวัญเย่ร่าง
คำที่สี่
อ่าโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วค่ะ อ่าโอเค
มุดกระโดด
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
เห็นเห็นเห็นไฟครูไหมคะ
ดูเรา
ต้องมีคน
เห็นไฟครูขวัญไหม
ชื่อ แล้วนิ้วมันมาโผล่อะไรตรงกล้องซื่อๆเนี่ย
เห็นไหมคะเห็นไหมลูก เห็นหรือยัง เห็นหน้าครูเรียนตอนนี้
เห็น เห็น
เห็นเห็นเห็น
โอเคค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับวิชาภาษาไทยนะคะ
กูขวัญเย่ร่างได้
กับครูขวัญเหมือนเดิมนะลูกนะ เราก็จะมาฝึกอ่านคำและก็เขียนตามคำบอกกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อ่าคำแรกอ่านว่าอะไรคะ อ่าทุกคนออกเสียงค่ะ อ่านว่าอะไรคะ
บันทึก
อ่า บันทึกอ่าน
บันทึก
บัน
ว่าบันทึก อ่าคำว่าบันสระอะไรคะ
บันทึก
คำว่าบันสระอะไรเอ่ย สระอะไรคะ
ละอ่ะ
อ่าสระอะ อ่า ต่อไปคำว่าทึกล่ะคะสระอะไร
อ่ะ
คำว่าทึก
อ่ะ
สระอึ
อ่าสระอึบันทึก อ่านว่าบันทึกนะคะ อันนี้ยังตรงตามมาตราอยู่นะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะคะ ไปคำที่สองค่ะ
ลูที่สิบ
อ่านว่าอะไร
มะ
อ่าทุกคนออกเสียงค่ะ มะเร็ง
เลง
มะเร็ง
อ่านว่ามะเร็ง
เลง เลง
อ่าคำว่ามะสระ
ว่ามะเร็ง
เลง
อะไรคะคำว่ามะสระอะไร
ลิง
อ่าสระอะโมอะมะคำว่าเร็งล่ะสระอะไร
สระอา
รออีกงอ
สระ
สระ สระอะไร
เอะ
อ่าสระเอรอเองอเร็ง
เอะ
มะเร็ง อ่านว่ามะเร็งนะคะ อ่าชมพูมาแล้วใช่ไหมคะ ชมพูโอเค ออกัสมาหรือยัง ออกัสมาหรือยังคะ
ก็ตัว ซีไงก็ตัวซีอะ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะถ้าไม่เปิดกล้องไม่เป็นไรลูก
ตัวซีคู่ตัวซีโฟกัส
อยากกัสเหรอ กัสเปิดกล้องด้วยค่ะถ้าเป็นตัวซีกัสเปิดกล้องด้วยนะ
ซีโก
อ่าต่อไปคำที่สามค่ะคำว่าอะไรคะ
บัน
ประอะไรคะประทัด
ประทัด
อ่านว่าประทัด
ปะ
อ่าคำว่าประสระอะไร
อ่านว่า
สระอะไรคะ
ระอา
อะ
อ่าสระอะคำว่าทัดล่ะ
สระ
อะ
อ่าสระอะประทัดนะคะ
อะ
ยังตามยังตรงตามมาตราอยู่
อะ
อา
นะคะ ทั้งคำปกติทั้งคำคำอ่านนะคะ
อะ ไม่อ่านนะศาสตร์ อะ
โอเค ต่อไปคำที่สี่ค่ะ คำที่สี่อะไรเอ่ย
ภาระ
อ่า ภาระ
หัวเราะ
อ่านว่า
ภาระ
ภาระ อ่าทีนี้เห็นไหมคะ เวลาเราสะกดเห็นไหมคะ
ภา
พอสำเภาเวลาเขียนคำอ่านจะเป็นพอพานนะคะ ภาระนะคะ อ่าคำว่าพาสระอะไรคำว่าพา อ่าคำว่าพาสระอะไร สระอะไรคะ
สระอา
อ่าสระอาคำว่าระล่ะสระอะไร
อะ อา
สระอา
อะ
อ่าสระอะนะคะภาระนะลูกนะ อ่าต่อไปคำที่ห้าคำสุดท้ายแล้วอ่านว่าอะไรคะ
บะหมี่
อ่าบะหมี่อ่านว่าบะหมี่อ่าคำว่าบะสระอะไร
บะ สระอา
คำว่าบะอ่าสระอะคำว่ามีล่ะ สระอะไรคะ
สระอี
อ่าสระอีแล้วก็มีรูปวรรณยุกต์อะไรคะวรรณยุกต์
สระ เอ
เอกอ่านะคะ มาครบหรือยังเนี่ย เพราะว่าครูจะไป เรามาถึงคำที่ห้าแล้วนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาทวน
ทำเลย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 
อ่าเดี๋ยวเรามาทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ
ทำ
อ่ะ เดี๋ยวครูถามปลื้มดีกว่าอ่ะอ่านให้ครูอ่านให้ครูฟังนะคะปลื้มคำแรกอ่านว่าอะไรคะ
บันทึก
อ่าบันทึกคำที่สอง
บรรทัด
คำที่สองคำที่สอง
มะเร็ง
มะเร็งคำที่สาม
บรรทัด
ประทัดประทัดคำที่สี่ค่ะ ภาระ
อา
ภาระคำที่ห้า บะหมี่
บะหมี่
อ่าบะหมี่อ่าในใครอีกเดี๋ยวครูสุ่มใครดีใครดี
เขาอยากทำแล้ว
อ่าพี่สมาร์ทพี่สมาร์ทพี่สมาร์ทดีกว่า อ่าพี่สมาร์ทคำแรกค่ะอ่านว่าอะไร
บันทึก
อ่าคำที่สอง
มะเร็ง
มะเร็ง
มะเร็งมะเร็ง
มะเร็งรอเรือนะคะมะเร็งต่อไปคำที่สาม
มะเร็ง
คำที่สามค่ะ
บรรทัด
อ่ะอ่ะอ่ะในบรรทัดล่ะในบรรทัดดูไหม
บรรทัด
ประทัด
ปะทัด
อ่าคำที่สี่ค่ะ
ปะทัด
คำที่สี่
ภาระ
ภาระคำที่ห้า
ภาระ บะหมี่
อ่าบะหมี่อ่าโอเคต่อไป
บะหมี่
ฮะอ่ะอีกสักคนหนึ่งใครดี อ่าชมพูดีกว่าชมพ
บะหมี่
ู อ่าชมพูค่ะคำแรกอ่านว่าอะไร ไม่ได้ยินเสียงชมพูเปิด่ไมค์เปิดไมค์
บะหมี ชมพู่เปิดไหมชมพู่เปิดไหม
อ่าคำแรกค่ะ บันทึก
บันทึก
อ่าคำที่สอง
มะเร็ง
มะเร็งมะเร็งรอเรือนะคะไม่ใช่ลอลิงนะมะเร็ง
เปิดเสียงไม่ได้
อ่าต่อไปคำที่สาม คำที่สามอ่าประทัดประทัดนะคะต่อไป
ประทัด
บรรทัด
คำที่สี่
ภาระ
อ่าภาระอย่าออกเสียงรอเรือเป็นลอลิงนะคะภาระนะคะ ต่อไปคำที่ห้า
บักมีบัก
อ่ะชมพู บะมี
บะมี
อ่าอ่าขออีกคนนึงขออีกคนนึงใครดีเดี๋ยวครูดูดูก่อนดูก่อนออกัสมาหรือยังอ่ะ
บัก บัก ก็ตัวสี่
ตัวซีใครเอ่ยเปิดกล้องด้วยนะคะถ้ามาแล้วอ่ะ
โอกัสหายไปไหน
อ่าครูไม่รู้ว่าเป็นใครนะถ้าเกิดเข้ามาแล้วอ่ะ
ลูก โอกัสหายไป
อ่ะอ่ะขอโจโจบ้างโจโจบ้าง อ่ะโจโจคำแรก อ่านช้าๆไม่ต้องรีบโจโจ
บันทึก
ต้องหาโกกัสต้องหาโกกัส
ครับ คำที่สอง
ต้องหาโกกัส
มะเร็ง
คำที่สาม
ประทัด
คำที่สี่
ภาระ
ค่ะคำที่ห้า
บะหมี่
อ่าอ่าไหนใครอยากอ่านบ้างแบบไม่ต้องซูมมีไหม
ทำ พอ พอทำกันเลย
ฮะ
พอทำกันเลย
อ่าขออีกคนนึงขอใครดีแบบอยากสมัครใจอะค่ะมีไหมอยากอ่านมากเลย
ผมผมผมยังไม่เคยอ่าน
อ่าออกัสมาแล้วออกัสมาแล้วออกัสไม่ใช่ตัวซีนะคะ ใครเอ่ย
ค้างมาก
ค้างเหรอคะอ่าขออีกสักคนหนึ่งอีกสักคนหนึ่ง อ่าขอเพนกวินน้อยหน่อยค่ะเพนกวินน้อย
ครูก็ค้างมากค้าง
อ่าขอเพนกวินหน่อยค่ะ
กระตุก กระตุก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 
อ่าขอเพนกวินลูกเพนกวินหน่อยเร็ว
โอเค
ก็ได้ยินครูไหมคะเพนกวิน
ได้ยิน
อ่าโอเคน้องอ่านเลยค่ะคำแรกค่ะคำแรก
บันทึก
คำที่สอง
มะ มะเร็ง
คำที่สาม
ประทัด
ค่ะคำที่สี่
ภาระ
คำที่ห้า
บะหมี่
บะหมี่เอาโอเคจำไว้นะคะห้าคำนี้นะคะให้เวลาจำหนึ่งนาทีพอเพราะว่าเก่งอยู่แล้ว
หนึ่งวิสองวิสามวิ
เดี๋ยวครูสลับที่นั่งนะคะเหมือนเดิมนะ
สี่วิห้าวิ
อาจำไว้นะคะ อาจำไว้จำไว้ สระอะไรวางตรงไหนรูปวรรณยุกต์อยู่ตรงไหนดูให้ดีนะคะ
我有我是
ยี่สิบวิยี่สิบเอ็ด
เขียนตัวเต็มบรรทัดนะคะไม่เขียนตัวครึ่งมานะ
ยี่สิบสองวิยี่สิบสามวิยี่สิบสี่วิยี่สิบห้าวิยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดวิ ยี่สิบเก้าวิ
มีสมัครนับเวลาด้วย
สามสิบวิ สามสิบเอ็ดวิ
อ่ะออกัสมาแล้วออกัสทันตรงไหนครับเมื่อกี้ออกัส
อะไรกิ๊กเกอร์ก็ได้
สี่สิบ
ออกัสทันไหม
ก็
สามวิ
อ่ะ ออกัสทันไหม
สามสิบ เก้าวิ
ฮะ
หก
ทันไหมอ่ะออกัสอ่ะ
วิ สามสิบเจ็ดวิ
ไม่ทันเนอะ
สามสิบแปดวิ
เดี๋ยวครูค่อยโทรไปนะถ้าไม่ทันอ่ะ
วิ สี่สิบวิสี่สิบเอ็ดวิ
อ่ะกัดดูคำก่อนเร็วดูคำก่อน อ่ะคำแรกกัดดูเร็วคำแรกอ่านว่าบันทึกออกเสียงตามครูเร็วออกัสบันทึก
สี่สิบสองวิ สี่สิบสามวิ
บันทึก
อ่าคำที่สองมะเร็ง
สิบเจ็ดวิ
มะเร็ง
คำที่สามประทัด
วิสี่สิบเก้าวิ ห้าสิบวิ
กระทะ
ประทัดประทัด
สี่สิบ เก้าแปดเจ็ด
ประ
หกห้า
ประทัด
สี่สามสองหนึ่ง
อ่าคำที่สี่ภาระ
หนึ่งนาทีแล้วหนึ่งนาทีแล้ว
ภาระ
ภาระ
อ่าคำที่ห้าบะหมี่
บะหมี่
อ่าโอเคเอาพร้อมนะครูจะเริ่มไปคำแรกแล้วนะ อ่าคำแรกคำที่เรารอคอยนะคะเราจะเริ่มกันแล้วนะ
มาเลย
อ่าคำแรกคำว่าประทัดค่ะ ประทัด ประทัด ประทัดได้ยินตัวอะไรเสียงอะไรเขียนมาเลยค่ะประทัด ประทัด เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะโอ้เสียงชมพูเสียงดีจังเลย
เขียนแล้วครับ เขียนแล้วครับ
เหลือมังกรใหญ่ใช่ไหมที่ไม่มามังกรใหญ่น้องก้าวได้ยินไหมคะน้องก้าวน้องก้าวยังอยู่ไหม
ใช่ใช่ใช่
น้องก้าว
ไม่อยู่แล้ว
น้องก้าวไปไหนอ่ะ น้องก้าว
อยู่ครับ
สุด
น้องก้าวครับได้ยินไหม
อยู่ครับ ได้ยินครับ
ตอนนี้เราอยู่คำที่หนึ่งแล้วนะคะคำที่หนึ่งแล้วนะ
ครับ
ต่อไปไปคำที่สองเลยนะคะ
ต่อต่อ
น้องก้าวน้องก้าวเปิดกล้องไหมครับน้องก้าว น้องก้าวเปิดกล้องด้วย จะได้รู้ว่าได้ยินแน่นอน
ผมรีบ
ฮะ
ผมรีบไปนอน
อ๋อพี่สมัติบอกว่าผมรีบ อ่ะต่อไปคำที่สองนะคะคำที่สองนะคำว่าบะหมี่
ผมรีบไปนอน
บะหมี่
บะหมี่
บะหมี่ไม่ใช่บุรีนะบะหมี่
บะ
บะหมี่ บะหมี่
คำที่สาม
แล้ว
อ่าหรือยัง อ่าใครยังไม่เสร็จคำที่สองมีไหม บะหมี่
ไม่มีไม่มี อู้เคยไปกรุงเทพมั้ย
บะหมี่
มักมี
บะหมี่
บุรี บุรี
บะหมี่
บักมี่
บักตู
อืม
อ่ะต่อไปคำที่คำที่สี่นะคะคำที่สี่นะ
อย่านวดเรื่อง
ต่อไปคำที่สี่คำว่าภาระ ภาระ
ผมไม่อยู่คำที่สามอยู่เลยนะ
ที่สามคือ
ออกคำที่สามขอโทษทีค่ะคำที่สามขอโทษทีค่ะคำที่สามบันทึก
ที่สาม
เสร็จแล้วค่ะ
บันทึก ค่ะบันทึก
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ บันทึก บันทึก ปลื้มทันไหมคะปลื้ม ทันไหม อ่าเดี๋ยวครูทวนให้ใหม่อีกครั้งนะต่อไป
ทัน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 ผมคือปื้ม
คำที่สี่นะคะคำที่สี่ภาระ ภาระ
ภาระ
ภาระ อย่าจำผิดนะเอาคำคำอ่านมาเขียนเป็นคำปกตินะอย่าจำผิดนะลูกนะ ภาระ
ภาระ
ค่ะ ภาระ
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ อ่าต่อไปคำที่สุดห้าสุดท้ายนะ มะเร็งค่ะ มะเร็ง มะเร็ง น้องก้าวครับเปิดกล้องด้วยน้องก้าว
เสร็จเลยครับพอแล้วครับเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ครับ โอเค เดี๋ยวครูขอทวนใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะมีเพื่อนที่เพิ่งเข้าก็มีนะคะอ่าคำแรกนะคะ
เสร็จแล้ว พอพอ เอาจริงเหรอ
อ่าเดี๋ยวครูทวนก่อนคำแรก
ปะทะ
ประทัด ประทัด ต่อไปคำที่สอง
อ้าวเคยกวาดขยะ
อ่าคำที่สองนะคะบะหมี่ บะหมี่
บะมี
อ่าบะหมี่
บะมี
บะหมี่ต่อไปคำที่สาม
มี
บันทึก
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 ค่ะใครเขียนไม่ตรงแก้ได้นะคะต่อไปคำที่สี่ภาระ
ระ
ภาระ
ภาระ
ภาระ อ่าต่อไปคำที่ห้าคำว่าในคำที่ห้าคำสุดท้ายเมื่อกี้
มะเร็ง
อ่ามะเร็ง
มะเร็ง
มะเร็ง อ่าใครอย่าเผลอนะคะเวลาออกเสียงรอเรือแล้วเป็นลอลิงซันแล้วมาเขียนลอลิงทีนี้นะคะผิดทันทีนะ
เอ เลย
อ่า รอเรือลอลิงอย่าจำผิดนะคะ
รอเลย
อ่าทีนี้ทวนของตัวเองค่ะทวน ว่าฉันเขียนถูกแน่ๆแล้วอะไรนะ
ตัวเล็ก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  แน่นอนศูนย์เปอร์เซ็นต์
ก็ดูสิเดี๋ยวก็มีคนเขียนผิดอีกคอยดูสิได้ยินผิดอ่ะ
ไม่เชื่อผมยังไม่เคยเขียนผิดจริงไม่มี
อาทิตย์ที่แล้วก็มีนะ มีมีคนเขียนผิด ครูบอกคำนี้แล้วไปเขียนอีกคำหนึ่งอ่ะมีแน่นอน ไม่รู้ใครแหละไม่บอกชื่อหรอกว่าเป็นใคร
อืม ใช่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 
นะ อ่าคำวันนี้เขียนยากไหม
ไม่อยากไม่อยาก
ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเราค่อย
ง่ายกว่าคำวันอื่น
เดี๋ยวเทอมสองอ่ะเราเราค่อยมามีคำคำที่มีตัวการันจะยากไปอีกนะคะ ชอบมีคนเขียนผิดบ่อยๆเลยมาเลยอ่าตัวการันนี่แหละ
อืมผมทำไม่ได้
อ่า คนไหนที่ยังเขียนวันจันทร์วันศุกร์ไม่ได้เนี่ย ไปดูเลย นะคะ
เอ้าผมเขียนวันจันทร์กับวันศุกร์ไม่ได้จริงดิ
เห็นไหมล่ะ มีคนเขียนไม่ได้จริงๆด้วยอ่ะ กัดเขียนถูกไหมอ่ะวันจันทร์อ่ะอ่ะ
ทำไมเหรอ
มีตัวการันด้วยเขียนถูกไหม
แต่ผมเขียนดูแล้วผมดูจากข้างบน
อืมถ้าครูไม่เขียนให้นะคะ แปลวแปลวเลย
เอ่อ คิด ระบองไปมือไปเปิดปฏิทินดู
อืม อืม นั่นแหละที่ครูบอกไงอ่ะทีนี้ใครที่เสร็จแล้วนะคะ ก็ขีดเส้นใต้อะไรให้เรียบร้อยเขียน ชื่อเราชั้นเรานะคะอ่าเวลาน้องถ่ายส่งมานะคะ
ขีดแล้วเขียนชื่อแล้ว
น้องถ่ายมุมสูงหน่อย ถ่ายให้เห็นทั้งหน้าเลยนะคะ
ครับผม
อ่า
ผมเป็นส่งครูนะ
ในหนังสือเหมือนกันนะคะ แบบฝึกนะ ถ่ายให้เห็นหน้าของหนังสือมาด้วย นะคะ
ค่ะ
อ่าถ่ายมาชัดๆอย่าให้มันมันเลือนนะลูกนะ
อู้ไม่ทันแล้ว
เลือนลาง
อ้าวมังกรใหญ่มาหรือยังมังกรใหญ่ตอนนี้มาหรือยัง
บ้างดิ เก็บทิ้งเอง
มังกรใหญ่เข้าหรือยังยังไม่เห็นใช่ไหม
แล้วแม่แม่ใช่ไหมเนี่ย ดูมา อันนี้คือประทัดบะหมี่บันทึกภาระ มะเร็ง
อ่าเห็นไหมโตโต้ทวนเห็นไหมคะ อ่า
เก้าเก้าเก้า
ใครไม่มั่นใจคำไหนยังมียังมีเวลาให้แก้อยู่นะ
ไม่
แต่ใช้ความซื่อสัตย์นะคะ ไม่ต้องถามใครนะคะ อ่าเห็นไหมโตโต้ทวนเมื่อกี้ อ้าวไหนใครมั่นใจบ้างว่าถูกทั้งห้าคำเลยมีไหม ถูกแน่นอน
ไม่มี ไม่มี
ออกัสมั่นใจกี่คำออกัสอ่า
ผมมั่นใจศูนย์คำ
อ่าโตโต้มั่นใจว่าถูกห้าคำเลยไหนมีคนมีคนมั่นใจอีกไหมเพนกวินมั่นใจไหมคะ
ผมมั่นใจผมไม่เคยมั่นใจอะไรทั้งนั้น
พี่สมาร์ทน่าจะเขียนได้แต่ว่าได้ยินผิดบางทีสัญญาณไง ซื้อมั่นใจใช่ไหมว่าถูกหมดเลย
ถูก ผมได้ยินเขาว่า
นะ
ได้แล้วก็ตัดจบไปแล้วก็สัญญาณ
อืม เนี่ยพี่พี่ตอนนี้เราเป็นพี่ปสามแล้วใช่ไหมคะ
อู้ไม่ทัน
เวลาเขียนหนังสือนะลูกนะเขียนหนังสือให้มีหัว ไม่ว่าอยู่ปไหนแหละนะคะลูกนะ
ปหนึ่ง
เขียนให้ครูขวัญอ่านออกนะลูกนะไม่ใช่ว่ารีบเขียนมาครูรู้ว่าหนูอะทำแบบฝึกหัดได้หนูเข้าใจแต่
ครับผม นี่
เขียนให้สวยๆเหมือนเดิมนะคะ
อย่ารีบ
อ่าอย่ารีบเกิน อ่าอะไรที่ครูขวัญบอกเนี่ยนำไปใช้ให้หมดเลยค่ะ หนูไม่ต้องรีบนะคะ
ครับผม
ทำช้าครูก็ไม่ได้ว่าแต่ว่าให้หนูเขียนให้สวยๆแล้วกันให้เลือกเอาระหว่างส่งมารอบเดียวแล้วลายมือหยาบ แล้วก็แก้ไปห้าครั้งกับ
กับส่งมาหลายรอบ
ส่งช้าก็ได้แต่เขียนลายมือสวยเอายังไงให้เลือกเอา
ส่งมา
เอาแบบไหน
ส่งลายมือหยาบได้หลายรอบ
เอาชอบแบบนั้นเหรอพี่จามัส
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ้าว เขามีแต่ว่า
เพราะว่ากัน
รอบเดียวผ่าน ดีกว่า
แต่ครูบอกว่ามันช้าดิผมก็อย่าต้องรีบรีบ
พี่สมาร์ท อ้าวถ้าเรามานั่งแก้อยู่เป็นห้าหกรอบเนี่ยเราจะมีเวลาไม่ทำไม่ทำอะไรเลยค่ะมานั่งแก้อย่างเดียวเลย
ได้ครับผมเริ่มเดินไม่ใช้
อ่า บางคนนะรู้ตัวเลยนะคะว่าครูขวัญให้แก้บ่อยๆอย่างคนไหนไม่ต้องเอ่ยชื่อนะ
ผมไม่รู้ตัว
คนไหนที่ครูให้แก้บ่อยๆเนี่ยรู้ตัวอยู่แล้วนะคะฉะนั้นเราต้องพัฒนาตัวนะคะพัฒนา
แต่ผมไม่รู้นะ
อ่า เหมือนพี่สมาร์ทก็ชื่นชมนะคะเขียนตัวหนังสือเข้มกว่าเดิม นะคะ
อืม
อ่า เหมือนคนที่ดีอยู่แล้วก็ดีอยู่แล้วค่ะ อันนี้นะคะ
เยอะ เยอะย้ายเยอะย้าย
อะไรนะคะ ยังก่อนเราจะไม่ออกไปจากห้องก่อนยังไม่ถึงเวลา ใช่ไหมออกัสออกัสทำอะไรอ่ะ
โอ้ยยังเลย ยังยังเหลือหนึ่งนาที
ใช่เหรอ
อะไร
มังกรเล็กมังกรเล็กทันไหมคะมังกรเล็กครบห้าคำไหมมังกร
ลงชื่อเข้าเรียนนะ
ผมไม่ครบ
เรามีห้าคำนะคะ ห้าคำนะคะอย่าโผล่มาหกคำนะ
อืมอีกคำหนึ่งคือคำอะไร
และอย่าเขียนชื่อตัวเองผิดด้วยนะคะรู้ไว้ดี
อืมไม่รู้มาผิดไว้ไม่ดีแล้ว
ห้ามแอบมองที่เสื้อตัวเองนะเวลาเขียนชื่อนะ
อ๋อผมไม่มีนะ
น้องก้าวน้องก้าวเปิดกล้องหน่อยค่ะน้องก้าว น้องก้าว น้องก้าวได้ยินครูไหมเนี่ย
ครับได้ยินครับ
อ่าได้ยินโอเคครับน้องเปิดกล้องนะ อ่า
พลังซึ่งที่สุด
ต้องเปิดกล้องนะคะครูคิดถึงอยากเห็นหน้าทุกคนเลย
ไม่เยอะ
อืม
ก็
ชมพูมั่นใจไหมชมพูว่าถูกหมดทั้งห้าคำมั่นใจไหม อืม มั่นใจไหม มั่นใจไหมอ่ะ
เออ
และส่วนมากเก่งนี่ช่วงโควิดเนี่ยครูครูขวัญชมชมอีก อ่านหนังสือคล่องนะ
โต้ทำอะไรอ่ะ
อออกเสียงอะไรฟังชัดเลยในคลิปอ่ะ
ฮะ
เขียนตาม
และการ
โต้ทำ
คำบอก
อ่านอ่ะ
อะไรอ่ะ
ฮะ
คุณครับโต้ทำอะไรอ่ะ
ใครอยากคะ
ข้อสุดท้ายคืออะไรอ่ะ
โต้ทำอะไร
อะไรนะคะ
โต้เล่นเหมือนเดิมอีกแล้วอ่ะ
อะไร ตาบาลูแซ่แซ่
ใครอ่ะ อะไรนะพี่สมาร์ทว่า
จะทำอะไรก็ไม่รู้
โตโต้เหรอไหนอ่ะครูไม่เห็นเลยอ๋อไม้บรรทัด
วาด
อ๋อ
ต้องจะเอาไปไปตัดควายคนอื่นเหรอ
ระวังเข้าตานะโตโต้นะ
อยู่ตั้งไกล
ไม่แหละเข้าเข้าตาโต้เองอ่ะ <laughs> ระวังไม้บรรทัด
ไม่ไกล ไม่ไกลโต๊ะดูตาพี่
แต่เข้าตาโต้อ่ะเดี๋ยวอ่ะแกว่งไปแกว่งมา อ่าอ่า ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
โต้ก็ตีใส่กล้องไปเรื่อยๆเพราะโตโต้
วางไว้ค่ะ
ครูคำที่ห้าคืออะไร
จะฆ่า monster ที่อยู่ใน
คว้าตัว
อะไรนะ
โลกและ
คว้า
คะ
โตโต้ก็ชนะ
โทรศัพท์ทีเดียวโทรศัพท์พัง
คำที่ห้าคืออะไร
คำที่ห้าเหรอคะมะเร็งค่ะเสียงใครเอ่ยครูไม่ได้ยิน
อีแล่มะเร็ง
มะเร็งเสียงใครอ่ะ
กูก็จะโดนแล้วกูก็หลับแล้ว
โอออกัสออกัสยังไม่นอนยังไม่นอนออกัสสบายไปแล้วมานั่งก่อนมาลูกมาเดี๋ยวค่อยนอน
กูก็กำลังจะสระผม
อ่านั่งก่อนนั่งก่อน
และโตโต้ก็ฆ่า monster สำเร็จ
คำที่ห้าคืออะไร
อะไรนะคะ
สามสองแล้ว
และโตโต้ก็ไปหมู่บ้านลุงตู่
สามสองแล้ว
คำไหนคะ
คำที่สี่
สามสองแล้ว สามสองแล้ว
คำที่สี่ล่ะคะภาระ
เขาก็ชอบกินไก่
สามสิบสองแล้ว
โอเคฟรี
ทำไมเวลาของครูไม่เตือนตรงนี้ก็ไม่รู้
สามสิบสองแล้ว
เดี๋ยวคงเตือนแหละไม่หมดเวลาหรอก
สามสิบสามสิบสองแล้ว
พี่มัดกลัวไม่ได้ออกจากห้องใช่ไหมเนี่ยพี่มัดอ่ะอืม
ใช่ใช่ใช่ต้องเตือนกูสามสิบสองแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ออกค่ะไม่ต้องกลัวหมดเวลามันก็ตัด
ครูขวัญครับคำที่สองอะไรครับ
อ่ะคำที่สอง
ตาบา บาลุ
บักมีบักมี
บะหมี่ค่ะไม่ใช่บักมีนะบะหมี่
ปักดี ทอด
บะหมี่ เห็นไหมพอเมื่อกี้ครูขวัญทวนให้สองสามรอบน้องไม่ได้ยิน
บักบี้บักบี้
อ่ะ
ไปเยอะไปเยอะ
น่าจะใกล้เตือนแล้วแหละ
สามสามสามแล้ว
อ๋อโอเคนะคะงั้นเดี๋ยวใครทำเสร็จแล้วนะคะเหมือนที่ครูบอกนะคะถ่ายมาให้ชัดนะลูกนะ ถ่ายมาให้ชัด
กูไม่ถ่ายผมเห็น
เอารอบเดียวจบเลย
กูก็ผมเห็นไฟผมเห็นไฟเป่าโต้
นะคะ อืม โอเคกัดกินอะไรอะกัด
ไปศูนย์แล้ว
อ่ะคงไม่มีใครเขียนลืมเขียนข้อไหนมานะแค่นี้
ไปเกิดอีกแล้ว
โอเคนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็
ไฟมาไปไฟมาไป
เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่คาบหน้านะคะ อ๋อไม่ใช่สิ
ครับรีบรีบ
เราเรียนแค่คาบนี้แล้วใน zoom เราเจอกันแค่วันนี้แล้ว แล้วก็อาทิตย์หน้าเราสอบวันจันทร์หน้าเราสอบแล้วนะคะอย่าลืมนะ
แต่ผมเจอครูหลายรอบเลย โกกันเล่นอะไรอ่ะ โกกันเล่นอะไรอ่ะ
วันจันทร์หน้าเราสอบนะคะอย่าลืมนะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายทุกคนเลย
บ๊ายบาย
ห้องเลยนะคะ
ได้ตั้งนานแหละ เออเรียนตอนนี้สิ้นคุยกัน
ไปแล้วค่ะไปแล้ว
ไว้ปิดกล้องด้วย
เลย
ค่ะ
ดิ
ที่เหลือ